น้องยูกิจังนะครับวันนี้จะรับหน้าที่ครับช้างข้ามคนครับสวัสดีค่ะ โอเคครับท่านแรกนะครับก่อนอื่นขอจับดูเส้นจับดูเอ็นกันซะก่อนจับดีครับจับเบาๆครับ เจอไหมถ้าไม่เจอครับเอ้ยกล่องดวงใจนะน้องจ๋าเป็นสาวเป็นแซ่จับอะไรกล่องดวงใจพ้นไม่พ้นน้องอืบทีเดียวอืบมาแล้วขาหน้าขาหลังพ้นไม่พ้นอืบพ้นไม่พ้นอืบ ปึ๊บโอ้ยเสียวหวาดขาหลังพ้นไม่พ้นเอ้ยเอ้ยเสียวหวาดเสียวหวาดขาขาไม่พ้นอย่าว่าเหยียบแล้วเหยียบเลยนี่ก็เออเอ้ยเสียวหวาด ว่ายังไงเอฟเสียวหวาดเสียวหวาดเสียวหวาด ฮึบฮึบเอฟโอเคปลอดภัยครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องยูกิจังครับ โอเคนวดลงไปนวดลงไปเหยียบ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 นวดนวดนวด เชิบเชิบนี่โอเคครับปลอดภัยครับ โอเคนวดลงไปนวดลงไปเหยียบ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  โอเคครับท่านสุดท้ายครับพร้อมแล้ว ยูกิจังจับเส้นจับเอ็นกันซะก่อนจับดีๆจับเบาๆครับ เบาเกินไปเพิ่มน้ำหนักหน่อยน้องจ๋าเหยียบลงไปโอเคปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงขอเสียงปรบมือกับน้อง
ทีมฟุตบอลมาแล้วจ้ะ
โอเคครับเสร็จสับเรียบร้อยกันแล้วไปดูที่กรรมการของเราส่งบอลกับน้องนิวเยียร์ลูกแรกครับเปียเปี้ยงไม่แห่น่าเสียดายเอาไปดูที่น้องออมสินกับสาวผมยาวออมสินเหยียดซ้ายเปี้ยงเข้ามาติดเซฟดาวเนี่ยดัมโบเล่นกันที่กรรมการส่งบอลให้กับดัมโบเหยียดซ้ายเปี้ยงเอาเรียบร้อยครับไม่เข้าออกข้างประตูไป ลูกตั้งเตะมาลูกจุดโทษพร้อมแล้วนิวเยียร์ เหยียดเท้าซ้ายสาดบอลเอาไว้เต็มข้อล่อตะแคงเรียบร้อยแล้วแปะไม่ตรงกรอบออกข้างประตู
สกัดได้
ดัมโบจะทำประตูได้หรือไม่ดัมโบเรียบร้อยไปแล้วครับแม่หนึ่งประตูครับบาลุตี้พี่ใหญ่ของเราสาวผมยาวกันบ้าง
เจ้าผมยาว
เหยียดเท้าซ้ายซัดเต็มข้อออมสินลูกนี้เรียบร้อยเสมอกับดัมโบไปหนึ่งต่อหนึ่งครับแม่สูสี ไปนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราจะไปสนุกและชมกับผลงานการแสดงชุดต่อไปนะครับ กับช้างแข่งขันชุดบาสเกตบอลนะครับ เออเรียบร้อยครับแม่ น่าเสียดายครับออมสิน action ดาวเด่นเข้าไม่เข้าพร้อมแล้ว go
โอ้ยทา
ชึบ double พร้อมแล้ว go เรียบร้อยครับแม่
สาวผมยาวออมสินตั้งท่า action พร้อมแล้ว go เข้าไม่เข้าออมสินชุด เอ๊ะแม่ไปไม่ถึงแล้วมาดูที่น้องดาวเด่น action ดาวเด่นเข้าไม่เข้าพร้อมแล้วชุดเรียบร้อยครับแม่เฉียดคิ้วไปลองจับลูกบาสขึ้นมา action เข้าไม่เข้าพร้อมแล้ว go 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 แม่ action ออมสินพร้อมแล้ว go เชิดเปี้ยงแม่น่าเสียดายครับดาวเด่น ดาวเด่นเข้าไม่เข้าพร้อมแล้ว go เอ๊ะแม่
ในดับเบิลจะไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเฮ้ยเฮ้ยแป้นบาสแป้นบาสหนีไปแล้วแป้นบาสชูลงไปแหม ไม่ทันแล้วน้องจ๋าเอาไงดีดับเบิลตามไปเลยเอาให้ใกล้ๆตามเข้าไปเข้าไหมผู้ขับขี่เข้าไหมหาช่วยกันนับหนึ่งสองสามชุดเล็งให้ดีชุด ดับเบิลชุด เฮิบชุด แหมจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนล่ะดับเบิล พร้อมแล้วดาวเด่น go ชุดไปแล้วครับลูกแรกจะสไลด์ได้ไหมเรียบร้อยแม่ ลงไปทั้งหมดหกพิมพ์ด้วยกันครับ
เอ๊ะตะปูตะปีอ่ะ
ลีลาน้องช้างไม่หมดเท่านี้เดี๋ยวเราจะไปดูกับแม่ สายย่อครับโชว์ลีลากันหน่อยสายย่อครับย่อไปด้วยย่อไปด้วยเล่นห่วงไปด้วยสามสเต็ปสามลีลาครับสามสไตล์กันเลยทีเดียวครับ
ตัวกลางอ่ะ
เจ้าเจ้า
นี่ครับลีลาความสามารถน้องช้าง Huahin Safari ไม่หมดเท่านี้เดี๋ยวเราจะไปดูครับแม่หุ่นใบไม้แม่บันท้ายขึ้นระเบิดเชือกในเอลีเชือกในเอเ
มาโชว์บันท้ายกันหน่อยน้องจ๋าบันท้ายพริ้วไหวบันท้ายบินระเบิด เจ้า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 
ดูความสามารถลีลาน้องช้างครับบันท้ายพลิ้วไหวทีเดียว เจ๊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  นี่ครับลีลาครับสายต้นสายตูดสายเอวนะครับเออนี่ครับน้องช้างตัวน้อยตัวเล็ก
ไม่หมดเท่านี้เดี๋ยวเราจะไปดูกับแม่สาวรถแห่เขาเต้นยังไงสาวรถแห่ เจ้าเจ้า
โอ้ย
อย่าไปอย่าไป
โอ้ยตายอ่ะ
เจอเจอ
โอ้
เจอเจอ ว้าวว้าวโอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับดาราช้างอีกครั้งครับการแสดงของจระเข้โชว์
เรียบร้อยขาด ขาดแล้ว ไม่เหลือหรอก เลโฮ ชู ชวบ จุกจู พร้อมแล้วโชว์ครับ ขาด ขาดแล้ว เจออะไรหรือเปล่า จัดเข้าไปอีก เจอหรือยัง อีกนิด อีกหน่อยอีก อีกเจอยังได้ขาด ขาดแล้วไม่เหลือ ขาดขาด ขาดอีกแล้ว
They are Bengal tigers and white tigers. They are all the younger. The age from three years to seven years. Okay, all the good girl up to your position and get ready. Eva, next more. The eight deadly is Infa and the last one. Greeting time. Everybody, let's one, two, three. Let's go say good afternoon. Very lovely. Please clap your hands again. Okay, all the good get back to your Tiger jump, Lisa switch, Tiger jump again, Lisa switch again, jump on, switch more, jump, switch, and jump, rolling again. Tuki, are you ready? Okay, Tuki said she ready. Come on, Tuki. Lay down. Yes, and keep rolling. That's so good. Do the rolling. More time, Tuki. Let's rolling. Good. And one last time, good girl. Okay, Tuki. Do the rolling. Clever. Okay, Tiger, up to your stand. Show the And jump. That's so good. One more jump. Do the jump. Again, Eva. Jump. That's so nice. That's super. And everybody, please look at Ava again. Wow. That's a beautiful girl, Eva. The tiger jumping through the paper hoop. Tuki, can you do it? Okay, Tuki say yes again. Up to your side, good girl, and everybody, please don't close your eyes. Look at his jump. Tuki, let's jump. That's so good. Again, good girl. Go ahead, Tuki. Uh, Tuki, not that way. Ah, ah, Tuki, hey, come back. Mister Singh. Uh, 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 so what? Tuki succeeded. Okay, never mind. Tuki just say, Eva, do the jump. Jump. Okay. The mission complete. Eva go. Ah, bye bye, Eva. Go back to Lila. In her mind. Sure. Nana, don't be angry. Beware of your hand, Mister Singh. Sure. Nana. Okay, Nana, lovely girl, down to your stage. And let's go, girl. Nana, keep moving. Hey, it's a little bit slippery, yeah? Fantastic girl, Nana. Good girl, please show again. Okay, everybody, let's enjoy this more. Okay, Nana, show your good balancing, girl. You are so super. Thank you. First wall on your right hand side, that's it, Tuki. The middle wall, Naki. And our last wall on your left hand side, Paula. Okay, there are our three musketeers. And our jumper, absolutely, she's the white tiger named Taika again. Get ready your camera because Taika jump very fast. Taika, are you ready? Show your jump, good girl. Come. Okay, Taika, again, good girl. Do the nice jump. Very nice, Taika. The, all right, all the good girl, up to K far. Get ready. Let's go, girl. Hey. That's so so good, Paula. Let's go, girl.
You are very safe. Let's just say thank you and goodbye.
หน้าตา อันนี้อินโทร
ไม่ไม่ไม่มาออกมาโซ่ให้เนาะ
สวัสดีทุกคน
ทัวร์เนี่ยนะถามนึกว่า